นินนิน โอปอ เห็นข่าวประชาสัมพันธ์ของจังหวัดน่านไหมลูก ที่เขาจะมีการสมรสหมู่แบบโบราณล้านนาน่านน่ะ เราสนใจไหมลูก สนใจจะไปร่วมงานไหมอ่ะ ฮะ กิจกรรมมากมายเลยนะ พ่อดูราคาโปรโมชั่นเขานะ ราคาไม่ถึง 30,000 นะ ตอนเช้ามีการทำบุญตักบาตรที่วัดภูมินทร์ด้วย วัดนี้ดังมากเลยนะของจังหวัดน่านน่ะ มีพิธีผูกข้อไม้ข้อมือ มีการแต่งกายแบบชาวล้านนา ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งแบบล้านนา มีพิธีกินข้าวขันโตกแบบล้านนาด้วยนะ เราสนใจไหมลูก งานนี้พ่อว่าดีมากเลยนะ นานๆทีเขาจะจัดขึ้นมาทีนะ โอปอสนใจไหมล่ะ นินนินสนใจไหม เดี๋ยวพ่อจะได้ติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมกับเขา เงั้นก็ตกลงตามนี้นะ เดี๋ยวพ่อจะได้ทักไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเขา ได้เงื่อนไขยังไงแล้วพ่อจะจองเลยนะ ตกลงนะลูก โอเค เพื่อนๆท่านไหนสนใจสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 099 219 8747 061 264 9399 หรือตามอีเมล Facebook ด้านล่างนี้ได้เลยครับผม